นี่ครับตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าสวนเขาเรียกสวนอะไรครับบุญยิ่ง
สวนบุญยิ่งครับ
อ๋อของคุณพี่ยกย่อง
บุญยิ่ง ครับ
นามสกุล
สีคงแก้ว
ศรีคงแก้ว
ครับผม
ช่วงนี้ก็คือกำลังปรับปรุงอยู่ยังไม่เสร็จ 100%
กำลัง ใช่ใช่
เพราะมา
ทำไปเรื่อย
ก็คืออนาคตก็ลูกๆจะมาดูแลด้วย
ๆอ่า
อ๋อ
ทำ เพียงแต่ผมจะทำ รากฐานไว้แล้วก็ให้ลูกมาต่อเติมทีหลัง
อ๋อป้ายนี้เราเป็นคน
ทำเองนะทำเองครับ
ดูแลเอง โอ้นี่ครับประดับหินสวยงาม
ครับ
นี่หน้าทางเข้าก็แยกตรงนี้อำเภอหัวไทรตรงถนนอะไรครับ
ที่ถนนเลี่ยงเมืองนะ
เลี่ยงเมืองนะจะมีกังหันลม
เลี่ยงเมือง เออ
อันนี้ก็คลองแพรกเมืองนะเจ้าหัวแพรกเมือง
ครับ จังหวัดแรกเมือง
นี่จะมีสะพานสูงอยู่ครับ
อ่า
อ๋อนี่อันนี้เราเริ่มทำมาตั้งแต่เดือนไหนหรือว่าปีไหน
ก็ทำไปเรื่อยๆหลายปีแล้วผมทำอยู่
อ๋อค่อยๆตกแต่งเรื่อยๆนี่จะปลูกต้นไม้เยอะนะ
ครับเมื่อก่อนเป็นทุ่งนานะ เมื่อ
คุณก็แยกต้นนี้ต้นอะไรได้
ไอ้นี่ก็เรียกสับปะรดที่ครับ
สับปะรดสีนะ
ครับผม
คุณนี่ครับ
อ่า
อ๋อนี่เราตกแต่งเองหมดเลย
ครับ
นี่ครับ ชื่อเล่นชื่อลุงอะไรครับแยก
ไม่มีชื่อเล่นนะชื่อจริงเลย
โอ้ โอ้ยกย่องก็ได้อ่ะ
ยกย่อง
โอ้ชื่อเพราะดี
เมื่อก่อนเป็นทุ่งนาตรงเนี้ย
อ๋อ
เป็นนาแต่แล้วเราก็นี่ต้นไม้นี่เราก็มาปลูกไว้
อ๋อ
ทางนั้น
แต่สวนบุญยิ่งนี่บุญยิ่งคือชื่อพ่อถูกไหม
ครับชื่อของพ่อเป็นที่นาของพ่อ
อ๋อ โทษนะครับตอนนี้คุณพ่อยังอยู่ไหม
พ่อ ตายเสียไปแล้วครับ
อ๋อครับ
เสียไป4 ปีแล้ว
4 ปีดูจุดนี้ก่อนอันนี้กำลังจะทำอะไร
นี่จะทำ ว่า จะทำ จะปั้นองค์ที่เป็นเทศไว้ที่บนภูเขานี้
โอ้บนนี้เลย
ไว้บูชาครับ
โอ้ น่าจะถ่ายรูปอะไรสวยนะเวลาทำเสร็จแล้วใครจะมา
อ่าใช่ แบบที่ว่าถ้าคนนับถือองค์พิฆเนศจะได้มาแวะมาสักการะบูชา
โอ้ อันนี้ใกล้เป็นทำอะไรน้ำพุหรือเปล่า
อันนี้จะจำเป็นน้ำพุ
โอ้นี่ครับ ตอนนี้ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่น่าจะ 70% ยังความเสร็จ
เรา65ครับ
65นะ
ครับผม
นี่ครับแต่ก็ถือว่าสวยใช้ได้แล้ว
<laughs>
นี่ครับ สวนบุญยิ่งใช้ชื่อนี้ตลอดนะห้ามเปลี่ยนแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมพาไปรุ่นเดี๋ยวทีหลังเปลี่ยนคนมาไม่
ไม่เปลี่ยนแล้ว เป็นมงคลเป็นมงคลด้วยเพราะชื่อของพ่อ
ครับสวนบุญยิ่ง
ครับ ครับ
โอ้จะเน้นการตกแต่งหินสวยงามนะของพี่
ครับผม
นี่ครับ นี่ เดี๋ยวก็ไปดูสวนเดี๋ยวสวนข้างหลังก็ไปดูหุ่นก่อน นี่ โอ้ทำอยู่คนเดียวช่วงนี้
ก็ทำคนเดียวตลอดนะครับ
โอ้ดูหุ่นนี่ก่อนอันนี้สั่งทำจากไหนซื้อมา
อ๋ออันนี้ไปขอเขาในตลาดหุ่นที่มันพังแล้วมันเสียแล้ว
คล้ายๆหุ่นชาวนาหรือเปล่า
ไม่ใช่เป็นหุ่นที่ไอ้ทางร้านเขา โชว์เสื้อผ้าน่ะ
อ๋อ ไว้คุ้นๆอยู่โรเชื่อผ้านะครับผม
เสร็จแล้วก็ของมันพังก็ใช้ไม่ได้แล้วเราก็
อ๋อ
มาตกแต่งเอา
อ๋อเป็นไอเดียที่ดี
มาตกแต่ง
อันนี้ลูกคิดได้หรือว่าคิดเอง
คิดเองครับลูกไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่หรอก
โอ้ ทันสมัยนะ นี่ครับพี่ยกย่องปีนี้กี่ปีแล้ว
74แล้วครับ
โอ้74อายุมากกว่าพ่อผมนะเรียกลุงได้นะ
ครับผม <laughs> ครับ
ลุงยกย่อง
ตามสบายเลย
ลุงยกย่องนะเพราะแต่ยังดูแข็งแรงนะเหมือนคน60กว่า
ครับผม นี่พอดีเพื่อนนะดักนกให้
เดี๋ยวตัวนี้ก่อนได้มาจากร้านด้วยป่ะ
ใช่ใช่ครับ
โอ้สวยๆทั้งนั้น
อันนี้ไม่มีแขนอะไรเนี่ยเรามาต่อเติมเอา
โอ้ที่ว่าดักนกอะไรนะเมื่อกี้
นี่เพื่อนดักนกให้ ผมว่าจากข้างหลังนี่จะทำเป็นสวนนก
โอ้ โอ้เป็นนกอะไรบ้างครับส่วนใหญ่
พอ ข้างหลัง นก ตอนนี้มีแต่นกเขาที่ทำนกเขาอย่างเดียว
โอ้นกเขานี่ อันนี้เพื่อนให้มาด้วย
ครับเพื่อนให้มา แต่กล่าวว่าจะทำเป็นสวนนกอยู่ข้างใน
โอ้ เป็นสวนที่
จะดึงคนข้างนอกนี่ให้ไปอยู่ให้ไปสนใจข้างใน
โอ้ เป็นสวนที่ร่มรื่นดีนะเงียบสงบนี่ก็ยังไม่เสร็จ100%นะประมาณสักเกินครึ่งมานิดหน่อย
เรา65%
นี่ครับจะร่มรื่นนะเดี๋ยวไปดูหุ่นกันเรื่อยๆก่อน อันนี้ก็ เราได้มาจากร้านเหมือนกันมาตกแต่ง
อ๋ออันนี้มรดกของพ่อ
อันนี้หมายถึงพ่อเราหรือเปล่า หุ่นนี้
ไม่ไอ้หุ่นนี้เขาหมายบุคคลธรรมดาแต่ว่าไอ้ตัวนี้แหละเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว ไอ้จอบนี่เขาเรียกว่าจอบ
ชอบแบบนี้อ่ะ
จอบแบบนี้เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้กันแล้ว
อ๋อเมื่อก่อนก็ใช้
เมื่อก่อนแหละหลายสิบปีก่อนใช้อยู่
โอ้
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วผมอนุรักษ์
แทบไม่มีแล้ว
ครับ
นี่ครับโอ้อันนี้ก็แยกฟางเข้าหรือเปล่า
กองกวางครับกองกวางกอง
กองฟางนี่ครับ ก็เป็นสัญลักษณ์นะ
เป็นเอกลักษณ์ของเพราะที่นี่มันที่นานะ
อันนั้น ตรงนี้ต้องมาด้านหน้าถึงจะสวยพี่ นี่ครับโอ้แยกลงรายการ70กว่าแล้ว เหลือ นี่ยืนตรงนั้นเลยครับสวย นี่อันนี้เป็นควายแล้วก็หุ่นนั่งบนควายสวยงามครับ แต่มากลางคืนผมเสียวๆ
<laughs>
<laughs> นี่อยู่กลางคืนกลัวไหมหุ่น
ไม่กลัวผมธรรมดาเลยแต่คนผ่านก็บอกว่า เฮ้ยกูป้าเนี่ย
อ๋อ
นึกว่าคนดุกรี่วะ
เสียวๆนะบางที
เออ
นี่ครับ ผมนึกว่าหุ่นอะไรตั้งอยู่นี่ครับสวยงาม ตรงนู้นไม่ต้องไปก็ได้ไกลไกลโอเคชัดแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูปลูกอะไรบ้างช่วงนี้พูดผักผลไม้
ก็ผมก็ปลูกเน้นของยืนต้นนะครับ
อ๋อ เห็นว่าอนาคตจะ ทำร้านอาหารด้วย
นะเป็นลูกแล้วเพราะว่าลูกตอนนี้
พื้นที่มันกว้างดี แต่อ๋อ
ก็มีแล้วเนี่ย
มีลูกกี่คนครับคุณลุงครับย่อง
เปิด 4 คนนะครับ
อ๋อ
แต่ตอนนี้อยู่หาดใหญ่อยู่3คน
อ๋อ
เด็กมันก็ เราทำไว้ขนาดนี้เลยนะ เด็กมันก็คิดเอาเอง
อ๋อครับ
แต่ละคนมัน
อ๋อนี่ทำหินไว้สวยนะ
นี่ทางขึ้น
ก็จะเห็นว่าช่วงนี้เขาปรับปรุงอยู่
ครับครับ
เดี๋ยวอนาคตมันจะเรียบร้อยหมด
ครับ
โอ้ยาวไปถึงด้านหลังนะเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ก็ได้ครับ คุณให้คุณลุงนำไปเลย
มากันได้
ช่วงนี้อาทิตย์ที่แล้วฝนตกหนักเนาะทั้ง
ตกมากเลย
จังหวัด ช่วงนี้ยังชั่วหน่อย
นี่รถผมชอบ
อ๋อนี่สวนของเราหมดเลย
ครับครับ
อ๋อปลูกมะพร้าวด้วย
มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอมต้นมันจะเตี้ยนะ
ใช่ครับ เนี่ยปลูกพริกอย่างนี้ เราทำนี่ไป นี่มาดูไอ้นี่นี่
อ๋อนี่ มะพร้าวน้ำหอมนี่ อนาคตก็ขาย
อันนี้เพิ่งทำ เสร็จเมื่อตะกี้นี่เอง
อะไรเนี่ย
เพิ่งติดตั้งมาตะกี้นี่เอง
เครื่องอะไรครับ
อันนี้คือ รังผึ้ง
เฮ้ย เพิ่งต่อยไหมอ่ะ
ไม่มีผึ้งทีเพิ่งทำเมื่อเสร็จเมื่อตะกี้นี่เอง
โอ้ยังนะ อ๋ออนาคตก็คือทำรังผึ้งเลี้ยงผึ้งไว้ขายรัง
จะทำให้หลายรังแต่ตอนนี้รังแรก
ก็เรียกไว้ขายน้ำหวานมันหรือเปล่า
ใช่ใช่ไม่หรอกว่า ไม่ว่าผึ้งที่ว่าอยู่ตามธรรมชาตินะ
อ๋อมันจะเข้ามาแต่มัด
เรา มันจะเข้ามาเองเลยก็บอก
อืม
เพื่อนเพื่อนแนะนำว่าทำแบบนั้น
นี่ครับ ก็จะเป็น หลายๆอันนี้ใบมะกรูดใช่ไหม
โน่นมะกรูดอยู่โน่นอันนี้พุทราครับ
อ๋อ อ๋อพุทรานี่ครับ โอ้มะพร้าวเริ่มออกลูกบ้างแล้วนะ อ๋อนี่ก็
มันก็มีลูกเยอะแล้วนะ
ถนนนี่ก็สวนของเราหมดเลย
อันนี้ของเราอันนี้ของผม
โอ้
<laughs> ของเราคือพ่อแม่ให้น้องน้องด้วย
อ๋อ
แต่ผมจะทำถนนตัดผ่าน
เผื่ออนาคตใครมาเที่ยวก็ได้จอดสะดวกนะ
เนี่ยถนนนี้เราทำเอง และถนนนี้เราก็มอบไปเป็นของสาธารณะไปแล้ว
อ๋อนี่ครับ
นี่เนี่ย
โอ้
ทับทิมสยาม
ส้มโอทับทิมสยาม นี่ครับ ดีนะน้ำไม่ท่วม
ครับตรงนี้น้ำไม่ท่วมครับ
นี่ครับ
แต่นี้ไม่ได้ตกแต่งฝนมันลง
อันนี้ตรงนู้นก็เป็นพวกปาล์มใช่ไหม
รถฟาร์ม
โอ้ปลูกหลายอย่างนะครับเนี่ย
ครับ
นี่
เป็นของผมนะที่อยู่8 ไร่
8 ไร่โอ้ก็ถือว่าใช้ได้ นี่ครับ ปาล์มนี่เริ่มได้ขายบ้างหรือยัง
ได้แล้ว
อ๋อครับ
ได้แล้ว ฟาร์มก็มีแค่ไม่มากนี้
มะพร้าวน้ำหอมก็
ไม่ถึง 100 ต้น
เริ่มออกลูกแล้วนะ
ครับ
นี่
ช่วงนี้ฝนมันลงทุกวันมันไม่ได้ตกแต่งความไม่ได้
สวนบุญยิ่ง
ทำความสะอาด ไม่ได้ตัดหญ้าอะไรพวกนี้
หลังปีใหม่นี้ก็น่าจะเกือบเสร็จใช่ไหม
ก็ หลังปีใหม่นี้ก็ผมก็ทำไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ครับ เราคนอายุมากแล้ว มีเวลาเราก็ทำไม่ถ้าเหนื่อยเราก็หยุด
โอ้ใกล้80แล้วแต่ยังดูแข็งแรง
นี่แหละนี่ นี่ก็เรียกว่าไอ้มะกรูดเนี่ย
นี่โอ้ นี่ครับ
นี่หลังเปิ้ล เนี่ย
ของเราก็ทำเลยดีนะมองเห็นวิวกังหันลมด้วย
ใช่
สวน
แล้วอยู่ใจ ริมคลองด้วย ริมคลองพระราชดำริ
อนาคตอาจจะเพิ่มที่นั่งนะเผื่อใครมานั่งเล่นมาเที่ยว
ใช่ใช่ เนี่ยกำลังตกแต่งนั่นแหละที่กำลังทำเมื่อกี้ที่ผมทาสีเมื่อกี้ก็คือ ไอ้ ซุ้มของ พวงทา เป็นดอกไม้อ่ะ
นี่ด้านหลังนี้อนาคตเราก็หญ้าที่รกๆเราก็ทำให้โล่งมันจะสวยมาก
ใช่ใช่
นี่ครับ ก็มีเปลด้วยนะ
<laughs>
เดี๋ยว
เวลาว่างๆก็นอน ไป
อ๋อ
เพราะผม
อันนี้ลุงก็ประจำอยู่ที่นี่ว่าไปกลับหาดใหญ่
ประจำที่นี่ครับ
อ๋อนี่ครับ สวนบุญ
ลูกก็อยู่หาดใหญ่ผมอยู่ที่นี่ แต่ที่ว่า
ยิ่ง
ตอนแรกผมมาเลี้ยงพ่อแม่
อ๋อ
นะพ่อแม่ท่านก็เสียหมดผมก็เลยอยู่ต่อ ก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆ
นี่ครับโอเคเดี๋ยวยืนคุยตรงนี้ก็ ประมาณสักเกินครึ่งมานิดหน่อยนะยังเพิ่มเติมอีกเยอะใช่ไหมลุง
ครับครับยังมีเยอะยังมีอาคารร้านอาหารสมมติว่าจะมีร้านอาหารก็ยังต้องมีอาคารด้วยเนี่ยผมก็ปักไม้ไว้แล้วว่า
เพราะว่า
อาคารขนาดไหนเตรียมไหน
พอดูแล้วถนนเลี่ยงเมืองนี้รถเริ่มผ่านเยอะแล้วนะช่วงนี้
ใช่ใช่
เดี๋ยวพอปีหน้าก็โควิดซาด้วยมันก็จะคนมาเที่ยวเยอะ
โควิดมาก็สบายแล้ว
นี่ครับ
ลูกคงจะมา
สวนบุญยิ่ง ขอนำสกุลอีกครั้งหนึ่งคุณลุงยกย่อง
ยกย่องสีคงแก้วครับ
สีกงแก้วโอเคครับขอบคุณคุณลุงยกย่องสีกงแก้วมากที่พาเดินดูสวนบุญยิ่งนะครับ
ครับผม
เอาไว้เสร็จเรียบร้อยดีค่อยมาอีกครั้งหนึ่ง
เออ
โอเคครับ
ยินดีต้อนรับครับ
โอเคขอบพระคุณมากครับ
ครับผม